ได้อะไรมา
ไอติมอ่ะ
ไอติมเหรอ ไหนดูดิ ว้าว
เคยว่า
น่ากินไหม
ได้ครับ
แม่กินด้วยได้ไหม อ่ะ แม่เปิดแล้ว อ่ะ ถือไว้
โอ้
อุ้ยน่ากินนะ แม่กินด้วย
พี่กิน
แม่กินด้วยได้ไหม
พี่กินดูว่า
ก็แม่ขอกินด้วยจี อุ้ยใจดีจังเลย ขอบคุณครับ อือหือ อร่อยจังเลย
เปรี้ยวอ่ะ
ฮะ
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวเหรอ มันไม่อร่อยเหรอ อร่อยไหมครับ โอ้
อี
ให้แม่กินอีกด้วยได้ไหม อุ้ยทำไมใจดีจังครับ
ไม่ห้ามจัด
ไม่ห้ามจัด ทำไมครับ มันจะหมดเหรอ
เดี๋ยวของพี่หมด
เดี๋ยวของพี่หมด
ห้ามจัดนี้
เนี่ยเหรอครับ ใครซื้อให้อ่ะ อุ้ยแม่กินอีกแล้ว ขอบคุณครับ
พี่ซื้อให้ครับ
ฮะ
พี่ซื้อให้ครับ
พี่ซื้อให้ครับเหรอ พี่ไหนอ่ะ
เพื่อนครับ
ฮะ
อยู่ตรงหนึ่ง
ซื้ออยู่ตรงหนึ่ง ใครซื้อให้
พี่ซื้อให้อ่ะ
พี่ซื้อให้ กี่บาทอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ตังค์มา
เหรอ เอาหันหน้ามาหาแม่ติ
แด
อร่อยไหมครับ ไหนเจ้าจี นายน้อยตัดผมทรงใหม่หล่อไหม โอ้ น่ากินน่ะ โอ้ ทำไมน่ากินจังเลย
มีข้างบนให้ด้วย
ฮะ
มีข้างบนด้วยอ่ะ
เอาอะไรมาด้วยนะ